อุ้ย
ไอ้ขอหอมแก้มจากเธอหน่อยเด้อ
เอาโลดเอาโลดเท่าเอาโลด
องค์หญิง
เออ
หม่อมฉัน ขอบพระทัยหลายๆในความหักที่องค์หญิงมอบให้
เอาไปคือขอโทษกันจังสั้น
มึงจะมาใกล้เขาอี
แต่ว่า แมวป่าผู้นี้
เป็นยังอ่ะ
มีคนที่หมายปองไว้แล้วล่ะ
เขามีคนหักแล้ว
ดีแล้วมันจะมาเอาลูก
มาผู้ใดแล้วนี่
คนที่แมวป่าหมายปองไว้นั้น เป็นคนที่ หม่อมฉัน รู้สึกว่า เคยได้กันมาแล้ว
เปียผู้ใด
ผู้ถูกให้สี่กัน
เดี๋ยว แมวป่าว่าบ่ท่านจบ
ฟังไหน
ฟังก่อน
ในศาสตร์ปางก่อน
ศาสตร์ปางกร
คนผู้นั้นก็คือ
โมเมนต์ศาสตร์นี่
ว่าดีๆได้บอกแม่ป่า
คนผู้นั้นก็คือ
แย่กูศูนย์นะ
ผู้ใด
คือเสด็จพ่อของรจนานั่นแหละครับ เสด็จพ่อครับ เสด็จพ่อ
เบื้องซอยกูเนซีเบื้องซอยกูเน่
มงโกเดมงโกเด
เออ
มงแม่มงแม่
เอาไปอย่างมง
เอามงแม่
มองหน้าแมวนะครับ มองหน้าแมวนะครับเสด็จพ่อ
ฉันตัดสินใจดึงหมอยออกมา จากปัญหาว่าหีฉันเน่า เพราะทำถูกแล้ว ถึงแม้ต้องเจ็บเพียงใด ถ้าหมอยมันยาวเกินไปก็ดึงออกไปให้จบดีกว่า เสด็จพี่ไปก็
ผู้ใดเนี่ย
เสด็จพี่เป็นนักเรียนกับมอบฉันแบบนี้
ผู้ใด
กูเป็นเมียมึงไหม
เศร้า
เศร้ายังอีก
กูมีผัวแล้ว
เสด็จพ่อครับ
ว่ามาเลย
มือนี้ เป็นมือที่แมวป่าตัดสินใจแล้ว ว่าสิแปลงกายกลับขึ้น เป็นองค์ชายสังทอง ว่าแต่เสด็จพ่อ พร้อมสิสละชีวิต
กูจะไปตายแล้ว
มาอยู่เป็นครอบครัว น้ำแมวป่าบอกครับ
บักไหนเท่ากัน ให้กูถามกันนะ
เว้ย
ป้าติโท
เบิ่งดูสีมันทรยศแม่
มึงขี่ได้ไงกูแห้งแท้ โอ้ไอ้เฮีย
เดี๋ยว คือไปส่งให้ก็เมียเพิ่นแท้
เอา
กูเป็นเมียเขา
เอ้า
มึงก็สูดว่ากู
กูเลยเป็นเฮซีตี
บัว เป็นแม่นม
เมมึงเอ้ยคนละช่องตอนนี้เม โอ้ยขอโทษนะคะเด็ดพี่
จบไปเนี่ยจบไป
โอ้กูเหลียใจ
จบ
เขาเอากันแล้วสิ
บ่ฉากจบไม่ต้องหอมแก้มความไม่ได้หอมแก้มซะก่อน
ของมาไล่ของมาไล่ก่อน
เอาสิสมัยนม
เอาไหน
ได้เรื่องมันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก่อน อย่ามาพี่
โอเคโอเคครับ
เรื่องมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วดอกแม่นม
เขาว่าร้องเพลงก่อนเกี่ยวควงมาเลยตะกอนควงมาเลย
แม่แล้วแม่นม
หนึ่งสองสามหอมแก้มมาดิ หอมแก้ม
หอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้ม
โอ้ย
เอา
มาตัวเพียง
กูว่าคือเป็นการแสดงคือตีกูแทบอะดิ
ไม่ไงซีแล้วจริงจังอยู่แล้ว
หอมแก้ม ร้องเพลงครูเพลงอย่างเอา
เอาพี่น้องถามเด้อพี่น้องทางบ้านผู้ใดขอให้หอมแก้มขอเสียงนะคะ
นักกุฏิ
นั่น
โอ้ย
เอียงก่อ
หอมแก้ม
เรวตะ
ลา เรียกว่าตาละหักเท่า
ล่าหักว่าซั่น
บ่ต้องลองเรวตะลองอวตารเลยบ่
ฮะ
เอา
คนละเพลงคนละเพลง
คนละเพลงตี
คนละเพลง
บ่มีบ่มี
เล่นได้บ่เล่นได้บ่
อันเพลงที่เขาเคยร้องคู่เกี่ยวกันตะกี้แม่เท่า
อ่ะที่รักเล่นได้บ่ที่รัก
เรียกว่าตาละหัก
ที่รักทั้งหาคนนี่เล่นได้บ่ค่ะ
เดี๋ยวมาจำ
นะ
หอมแก้มซะก่อน
โอ้ยอย่าเห็นจังสีเลยถอมันเขินแหม
เอา
โอ
เขินนี่หยัง้
ยสิมาอยากเบิ่งอย่างหอมแก้ม
เออ
เจ้าของมากะดอ เอาอย่ามาใกล้พี่น้องทางบ้านขาเป็นตะกี้พยานจากเจ้าเอาเล่น
เออ จะคนน่ะจะคน
อย่าเฝ้า
6,000เท่าไหร่
6,000 ส่วน
6,000 ซื้อ
ปัด
สวัสดีพี่น้องทางบ้าน6,000 คนค่ะ
คือหลายแท้
ขอ6,200หอมแก้ม
โอ้ยออกไปแน่
ขอ6,200หอมแก้ม หอมแล้วนี่200แล้ว
หอมต่อ
200แล้วบ่
2แล้วเหรอหอม
หอม
บูด บูด
ว่าจังไดเท่า
เนาะ
ไอ้ขอหอมแก้มจากเธอหน่อยเด้อ
บ่ต้องขอดอก
โอ้ย อย่า
อย่าเฝ้า
หอมโลด
เฝ้า
อย่าเฝ้า ขอดนตรีวิววับวิวหน่อย
เอา
หนังโป๊
ขอดนตรีหนังโปนะคะอาจารย์นักดนตรีค่ะ ขอดนตรีหนังโปยั่วๆ
เอา
เอา
อันนี้ยั่วแล้วตี
อุ้ย
บูดบูด
ว้ายคนละคน
บูด
มาจังไดเท่า
เฮาสองคนคือสีหอมกัน บัดฟังนั้นคือยืนค่อยแข็งอยู่ทางคุณ
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้ขอหอมแก้มจากเธอหน่อยเด้อ
เอาโลดเอาโลดเท่าเอาโลด
เขามากันแต่ยังมาเขามากันเขามากันเขามา
โอ้ย
โอ้ย
การแสดง
การแสดงการแสดง
การแสดงการแสดง
อีพาดในกระดาษแดงเขาเลยจับจุดใจ
การแสดงอีหลีบ่เมีย
บ่ได้นาเดียย้อนนี่เด้
ดาแดงย้อนหยัง
ฟังกีตาร์เล่นแบง
ฮะ
ดนตรีกีตาร์เล่น
บาจังไหน
แนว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  แนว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแทงเอียงออกมัน
โอ้ยอันนี้ขากีตาร์ มึงว่าแปลว่าไหนนี่แนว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 
แปลว่าหยัง
หากเราซี่ด่ากัน มันจะเป็นอะไรมา
เศร้าเนี่ยนะ
โอ้ย
เอาพ่อแม่ตี
เออบ่แมน เฮ้ย
เจซี่ก็หูฟรี
เรียกว่าตาล่าหักได้บ่ละ มาเพลงครูครับจากหนึ่งผลงานเพลงครับ
อุ้ยมาลองมวนแท้
โว้ย
ยัง
ท่านได้ลองอยู่
ดนตรีพระท่านขึ้นอยู่แม่สู
เดี๋ยวดีๆ
ไปบอกผัวไปกำกับผัว
แม่นม
พี่น้องเอ๋ยนี่แหละความรักจากผ้าบางพบมาพบพ่อในศาสตร์นี้ นี่คือความหักอมตะจากน้องท็อปและน้องบูธกันละกันค่ะ
หัวจะได้พอกันคือจะให้จากลากันแล้วเนาะบัดนี้
เออจะจกตาคอยอีกเด้อ
สี่
หลังจากห่างหายกันไปหลายเดือน
เออ
ทั้งนี้ก็มีผัวใหม่ทั้งนี้ก็มีผัวใหม่
เขาเอากันแล้วเขาเอากันสักอย่าง
อุ้ยบาทอ
ว่าจังไดเท่า
กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอายความบ่ไหว
เลวตาอย่าเฝ้าทอดใจยากปานใดสองเอาก้าวผ่าน
ลาคำเอ๋ยแม่น้องบ่ฮักไกเลยคนกัน
มีน้องอยู่เคียงข้างหักมันสิไหววันเฮ็ดหยังน้ออาย
แพง สายเน้นปันลู
อายอย่าถอยสู้ไปให้
รับมาไล่รับมาไล่
สุด น้องสิคอยอยู่ทรงแห่งใจ
อายบ่สู่เขาคนที่แม่เจ้าหมายตาเอาไว
โอ้ก็ส้ร้างแม่โอ้โอ้ไอแค่ทำไมแต่น้องมีใจให้อายคนเดียว
อีหลีบ่ น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือควา
น้องสิพาลอยเลียบเราฟังแค่สยางยังบอกเกี่ยว
ย แม่เจ้าไล่อายหน
สิหอบีพาตามสุดฟ้าเขาเขียว
อายสิไปมองเพิ่นบ่เที่ยว
ลีอยู่เลือบใดสิซอกหาจนพอ
กำแพงชนชั้นกันหัก
กำแพงชนชั้นกันหาสองเอาอดเอาเด้ออาย
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญหักอายบ่สมเจ้าดอกน้อ
มีแต่สิไปเลวัดเมื่อใจเมื่อทักแล้วแม่นบ่
หักเบิดใจบ่มีหยังทอบุญอายบ่พอสิเป็นคู่เจ้า
ไม่เสียดอก แมนบอสเดี๋ยวเนี่ย ขอบคุณบ้านคู่นราบูธด้วยนะครับ
ขอบคุณมาลัยจากบ้านนาราบูด้วยนะครับ
โอ้ยเนาะ แม่นยังเนาะเนี่ย คือเต้นกักแท้
เอาข่อยอินน้ำเจ้า
เออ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 
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือควา
น้องสิพาลอยเลียบเราฟังแพ้สยามที่ยังบ่เกี่ยว
ง
นารากร
แม่เจ้าไล่อายนี
สิหอบ้หาทางสุดฟ้า เขาเขียว
ขอบคุณพี่ส้มค่ะ
เป็นบ่เที่ยว
ดีอยู่เลือกใดสิซอกหาจนพอ
กำแพงชนชั้น
กำแพงชนชั้นกันหาสองเอาอดเอาเด้ออาย
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญหักอายบ่ส่งเจ้า ดอกนอ
มาสมกันแห้งแท้
มีแต่สิไป เรวัดเหมือนใจเหมือนหักแล้วแม่นบ่
หักเบิดใจบ่มีหยังทอบุญอายบ่พอ
แม่นบ่เนาะเดี๋ยวเนี่ย
สิได้เป็นคือ คู่เจ้า
สวดสว คู่จิ้นแห่งปี ท็อปนรากรบูธจักรพันธ์ ว้าย โอ้ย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 สี
เอาละ เอาละเท่าเอาละเท่า